ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
โอเค มาดูกันต่อที่ข้อที่ 15 ข้อที่ 15 เนี่ยจะบอกว่าต้องการพับกระดาษรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง 16 เซนติเมตร ยาว 20 เซนติเมตร ตามแนวเส้นประดังรูปที่ 1 เมื่อพับกระดาษตามแนวเส้นประจะได้กระดาษที่พับแล้วดังรูปที่ 2 โจทย์ถามว่าด้าน DA เนี่ยจะยาวกี่เซนติเมตร อ่ะ ข้อนี้ก็คือเขาอยากหาได้ว่าด้านตรงนี้เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ดังนั้นเรากำหนดเลยละกัน ไม่ต้องกำหนดก็ได้ อันนี้คือด้าน DA ว่าเป็นเท่าไหร่ คือสิ่งที่เรากำลังตามหา อ่ะ เราทำการดูซิทำยังไงดี เราก็ต้องรู้ให้ได้ว่าด้านที่ทำการเปลี่ยนแปลงไป มันจะมีขนาดเท่าไหร่บ้าง ซึ่งก็คือตอนแรกอ่ะ ด้านเนี้ย กำหนดให้มันเป็น x ละกัน ดังนั้นด้านตรงนี้เนี่ยจะเป็น 16 ลบ x เพราะว่า 2 อันเนี้ยบวกกันต้องได้เป็น 16 เนาะ ดังนั้นถ้าได้แบบนี้ปุ๊บ เราเอาไปมองในภาพเนี่ย ด้านตรงนี้เนี่ยเมื่อพับลงมา อ่ะ ไอเนี้ยมันพับลงมาชึบ มันก็คือจากตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราเอาใหม่เนาะ จากตรงนี้เนี่ยมันก็จะกลายออกมาเป็นตรงนี้นั่นเอง คือ 16 ลบ x แปลว่า dA เนี่ยมันก็คือตัวแปร x นั่นเอง อ่ะ ซึ่งเรารู้อะไรอีก ตรงนี้เนี่ย 20 จากตรงนี้ตอนแรกมันอยู่แบบนี้ พอพับลงไปมันจะมาตรงไหนล่ะ มันจะมาอยู่เป็นด้านนี้นั่นเอง อ่ะ คืออันนี้ถ้าเราลองเอาภาพเอาตัวของพวก A B C D ลงไปภาพวาดในเนี้ย มันก็จะได้ว่า B กับ C อ่ะ B C D อ่ะเหมือนเดิม แต่มันจะมีด้านเพิ่มขึ้นมาก็คือตอนแรกตรงเนี้ยเนี่ย อ่ะ อันนี้มันจะเป็น A หรือ E ละ มันก็คือเป็นด้านที่ถูกพับลงมา อันนี้คือด้าน E นั่นเอง และตรงนี้ก็คือด้าน A คือจุด A อันนี้ถ้าเรามองแบบนี้อาจจะช่วยมากขึ้น แบบว่าทำการไล่ภาพได้ง่ายขึ้น แปลว่าโอเค BC ตรงนี้เป็น 16 เหมือนเดิม รู้อะไรอีก รู้ว่าจาก E B เนี่ยก็จะต้องมีค่าเท่า 20 แปลว่าอันนี้คือ 20 นั่นเอง อ่ะ แล้วเราต้องการหาอะไรล่ะ เราอยากได้ว่า DA เป็นเท่าไหร่ หายังไงดีล่ะ ข้อนี้เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าถ้าเราลองมองอ่ะ เราจะสามารถมองเป็นสามเหลี่ยม3รูป ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหมดเลย อ่ะ ซึ่งสามเหลี่ยมมุมฉาก เจอเรื่องสามเหลี่ยมมุมฉากปุ๊บ ให้เราคิดถึงอันนี้เสมอเลยว่าจะพูดถึงตัวของปีทาโกรัส อ่ะทฤษฎีบทปีทาโกรัส ซึ่งปีทาโกรัสมันว่ายังไงอะทบทวนหน่อยก็คือพื้นที่เป็นตัวของสามเหลี่ยมมุมฉากแบบนี้นะ ด้านตรงนี้ชื่อ C หรือด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้าน C ด้านประกอบมันคือ A กับ B แล้วกัน จะได้ว่า C กำลังสองจะมีค่าเท่ากับ A กำลังสองบวกด้วย B กำลังสองเสมอนั่นเอง อ่ะดังนั้นพอเราได้แบบนี้เป็นยังไงล่ะ โอเค เราได้อันนี้ปุ๊บ เราค่อยๆมองทีละรูปเนาะ โอเค อันนี้เนี่ยเราหาด้านนี้ก่อนแล้วกันว่าเป็นเท่าไหร่ เพราะอันเนี้ยถ้าเราลองมองย้อนกลับไปอีกอันนึงที่เราจะต้องรู้เพิ่มเนาะ เราจะรู้ว่าด้านตรงนี้เนี่ย DC เนี่ยจะต้องยาว 20 นั่นเอง เพราะว่ามันมาจากตรงนี้ มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ แปลว่าด้านนี้ก็ต้องเป็น 20 เซนติเมตรด้วย อ่ะ อันนี้เป็น 20 แปลว่าถ้าเราได้ว่า EC เป็นเท่าไหร่และมองจากสามเหลี่ยมนี้ออกมา เราจะหา DE ต่อได้นั่นเอง ค่อยๆไล่ไป ดังนั้นค่อยๆไล่ อ่ะ อันแรกเลยคือจากสามเหลี่ยม BEC เป็นเท่าไหร่เอ่ย อ่ะ ใช้ปีทาโกรัสเนาะ ปีทาโกรัสเป็น c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากเป็น 20 นั่นเอง เป็น 20 กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองเอาเป็น 16 กำลังสองไปแล้วกัน และ b กำลังสองให้เป็นตัวของ EC แล้วกัน ก็เป็น EC ยกกำลังสองไป อ่ะ 20 กำลังสองออกมาเป็น 400 เนาะ 16 กำลังสองอันนี้เป็น 256อ่ะ บวกกับ EC ยกกำลังสองเลยได้ EC กำลังสองออกมาเป็น 400 ลบกับ 256 นั่นเอง ซึ่งจะมีค่าออกมาเท่าไหร่เอ่ย จะมีค่าออกมาเป็น 144 นั่นเอง ดังนั้นได้และ EC กำลังสองเป็น 114 ดังนั้น EC อย่างเดียวก็คืออะไรเอ่ยกำลังสองได้ 114 ตัวนั้นก็คือ 12 นั่นเอง ดังนั้นได้ EC และเป็น 12 อ่ะ เราใช้เป็นสีน้ำเงินแล้วกันเนาะ อ่ะ EC เป็น 12 ไปแล้ว ตรงนี้เรารู้แล้วว่าเป็น 12 ดังนั้นเราก็จะรู้ทันทีว่าตัวของ DE ต้องมีค่าเท่ากับ 8 นั่นเอง เพราะว่า DE บวกกับ EC ต้องได้ 20 เนาะ ซึ่งพอได้อันนี้ปุ๊บโอเค เราก็จะสามารถพิจารณาตัวของสามเหลี่ยม ADE ได้นั่นเอง มันเป็นสามเหลี่ยมในดวงใจเลย เพราะเราต้องการหาด้าน DA อ่ะ ดังนั้นเราก็ต้องพิจารณาสามเหลี่ยม ADE อ่ะ ดังนั้นจากสามเหลี่ยม ADE ทำการวาดหน่อยละกัน โอเค ด้านนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับ x นะ ด้านนี้คือ 8 และด้านนี้คือ 16 ลบ x นั่นเอง อ่ะทำการหาเลยปีทาโกรัส ปีทาโกรัสได้ว่ายังไง c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองเท่ากับด้านประกอบกันกำลังสองบวกกันนั่นเอง เป็น 16 ลบ x ยกกำลังสองเนาะ คือด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับ x กำลังสองบวกด้วย 8 กำลังสองนั่นเอง a กับ b สลับกันได้ไม่เป็นไร จากนั้นก็ทำการกำลังสองเข้าไป อันนี้จะตรงกับสูตรอะไร ตรงกับสูตรของ เนื่องจากเป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็คือหน้าลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกด้วยหลังยกกำลังสองนั่นเอง ออกมาก็เป็น 16 ยกกำลังสองลบกับ 2 คูณหน้าคือ 16 และคูณหลังคือ x บวกด้วยหลังกำลังสองก็คือ x กำลังสองนั่นเอง มีค่ากับ x กำลังสองบวกด้วย 8 กำลังสองนั่นเอง x กำลังสองตัดกันไปโชะโชะต่อมาก็กระจายเนาะ 16 กำลังสองเป็น 256 ลบด้วย2คูณ16คูณ x เป็น 32x นั่นเอง มีค่าเท่ากับ 8 กำลังสองเป็น 64ย้าย 32x ไปอยู่ฝั่งขวาเพื่อให้มันเป็นบวกย้าย 64 ไป ได้ออกมาเป็น 256 ลบ 64 เนี่ย เท่ากับ 32x 256 ลบ 64 ออกมาเป็น 192 นั่นเอง มีค่าเท่ากับ 32x ดังนั้น x อย่างเดียวก็ต้องเป็น 192 หารด้วย 32 ซึ่งออกมามีค่าเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับ 6 นั่นเอง เลยได้แล้วว่า x เป็น 6 ซึ่ง x คือตัวแปรของความยาว DC พอดี ใช่ DC ไหม DA พอดี ดังนั้นเราได้แล้วว่า DA คือ x ดังนั้น x เป็น 6 คำตอบข้อนี้ก็เลยตอบว่ามีค่าเท่ากับ 6 นั่นเอง คือคำตอบในช้อยข้อที่ 2 ได้เลย โอเคสำหรับข้อนี้เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปรีวิวที่ทำให้ฟังอีกครั้งคร่าวๆกัน ข้อนี้เนี่ยมันเป็นการพับกระดาษเนาะ เวลาเราทำแบบนี้เราก็ต้องดูซิว่าด้านไหนจะกลายเป็นใครอะไรยังไงบ้าง ซึ่งถ้าเป็นเราเนาะเราก็คือมองไปเลยตรงๆก็ได้ แต่ว่าถ้าส่วนใครยังไม่ชินก็คือลองดูว่าจุดไหนจากภาพที่พับแล้วอะมันจะไปสอดคล้องกับจุดไหนนั่นเอง ซึ่งก็ไล่ออกมาได้เป็นภาพตามนี้จุดตามนี้เลย เราก็กำหนดไปโอเค ให้ตรงนี้เป็น x นะ ตรงนี้เป็น 16 ลบ x เพราะเป็นจุดที่มีความสำคัญในการพับ ดังนั้นเราก็ให้dA เป็น x เพราะยังไงเป็นสิ่งที่เราตามหาพอดี แล้วก็อันที่เหลือก็ต้องเป็น 16 ลบ x นั่นเอง เพราะว่ามันบวกกันได้ 16จากนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าภาพเนี้ยเนี่ยมันเป็นภาพของมีสามเหลี่ยม 3 ตัวมาอยู่ด้วยกัน คือเป็นสามเหลี่ยมย่อย 3 อัน และสามเหลี่ยมทั้ง 3 อันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากทั้งหมด ซึ่งพอเจอเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากให้เราคิดถึงอะไรเลย ให้คิดถึงปีทาโกรัสไว้เลย ปีทาโกรัสทบทวนก็คือถ้าสามเหลี่ยมมุมฉากหน้าตาแบบนี้แสดงว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวกด้วย b กำลังสองนั่นเอง ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมฉากกำลังสองบวกกันนั่นเอง โอเค ดังนั้นเราค่อยๆไล่ทีละรูปเนาะรูปนี้ถ้าเราทำรูปเนี้ยเราจะรู้ว่าไม่ได้เปิดประโยชน์อะไร เพราะเราได้ด้านนี้มามันก็ไม่มีประโยชน์อะไร แล้วมันก็จะติดตัวแปร x ด้วย ซึ่งเราไม่ได้ต้องการ เราเลยลองมองรูปนี้รูปนี้เนี่ยถ้าทำการปีทาโกรัส เราจะได้ด้านตรงนี้ออกมา ซึ่งได้ตรงนี้ปุ๊บ อ๋อ เราจะสามารถหาด้าน DE ต่อได้ เพราะเรารู้ว่า DC เนี่ยมันเกิดจาก DE บวกกับ EC ต้องได้เป็น 20และพอเราได้อันนี้ปุ๊บ เราจะสามารถหาตัวของตัวแปร x ในตัวของสามเหลี่ยม ADE ได้นั่นเอง ดังนั้นเราหา BEC ก่อน หาด้าน EC เนาะจาก c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองด้านตรงข้ามมุมฉากคือ 20 ก็เป็น 20 กำลังสองนั่นเอง เท่ากับแทนค่าไป แทนค่าคิดเลขออกมาได้ EC ออกมาเป็น 12 นั่นเอง ได้ EC แล้วโอเค แทนลงไป แปลว่าได้ DE ออกมาตามด้วยเป็น 8 เพราะ8บวก12 ได้ 20 อ่ะพอเราได้ปุ๊บแปลว่าตอนนี้เราหาสามเหลี่ยม ADE ได้และอ่ะทำการวาดภาพอีกรอบ ใช้พีทาโกรัสเหมือนเดิมเพราะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะเป็น c กำลัง2เท่ากับ a กำลัง2บวก b กำลัง2ด้านตรงข้ามมุมฉากคือ 16ลบ x อ่ะใส่กำลัง2เข้าไป เท่ากับด้าน r ด้านประกอบมุมฉากกำลัง2บวกกันก็แทนลงไปทำการคิดเลขออกมาชึบชึบชึบแก้สมการ โดยที่ตรงนี้อย่าลืมมันเป็นตัวของกำลังสองสมบูรณ์เนาะใช้สูตรตรงนี้ได้ แทนค่าไปคิดเลขแก้สมการออกมาได้แล้วว่า x มีค่าเท่ากับ 6 ซึ่ง x คือด้าน DA ที่เราต้องการหาอยู่นั่นเอง เลยตอบได้แล้วว่าความยาวของด้าน DA เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ6เซนติเมตรนั่นเอง ซึ่งก็คือคำตอบในช้อยข้อที่ 2 โอเคสำหรับข้อนี้ก็จะเป็นประมาณนี้
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool